คอมเมนต์สนั่นกลุ่มสาววิจารณ์รสนิยมการแต่งตัวผู้ชาย เกิดเป็นประเด็นดราม่าบนโลกออนไลน์หลังจากที่ TikTok ของต่างประเทศ มีการทำคลิปสัมภาษณ์สาวๆวัยรุ่นให้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแต่งตัวของหนุ่มๆ ว่าเสื้อผ้าผู้ชายแบบไหนที่พวกเธอไม่ปลื้มอย่างที่สุด โดยมีการเข้าไปสุ่มยิงคำถามให้กับสาวๆหลายคนช่วยกันตอบ แต่ดูเหมือนว่าความคิดของสาวๆเหล่านี้จะเรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ชาวเน็ตเป็นอย่างมาก นั่นก็คือหนึ่งในการสัมภาษณ์ของหญิงสาวที่วิจารณ์การแต่งตัวของผู้ชาย อย่างเสื้อเชิ้ตสีดำกับกางเกงสีดำรวมไปถึงการใส่เสื้อยืดสวมกางเกงขาสั้นหรือขายาว และใส่รองเท้าแตะพวกเธอเรียกการแต่งตัวเหล่านี้ว่าชุดคุณลุง และไม่คิดว่าการแต่งตัวแบบนี้จะแมทช์กันเท่าไหร่ แต่พวกผู้ชายกลับคิดว่าดูดี อย่างไรก็ตามเมื่อคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป กลายเป็นคลิปไวรัลที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่แนะนำให้สาวๆเหล่านี้ลองมองดูตัวเองในกระจกซะบ้างก่อนจะมาตัดสินเรื่องเสื้อผ้าของผู้ชายคนอื่นๆ